เหมือนเดิมว่าทุกคนตัดสินใจย้ายใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้เขาบอกว่าเซียนไทยนะรอบนี้เซียนไทยเขาบอกว่าจะพาไปหมายเด็ดมันเป็นหมายคลองสนามชัยเอ้ยมีลิงด้วยทุกคนเขาบอกว่าลิงที่นี่มันดุมันกัดคนด้วยนะ
ไอ้แซ่ตกอยู่คนเดียวเลยเย็ดเคตกอยู่คนเดียวเลยนะ
พอผมไปถึงหมายนี่โอ้โหหมายชะโดชัดๆอากาศค่อนข้างร้อนนะชะโดมันก็น่าจะอยู่ในซุ้มนะตอนนี้ก็ผมก็ไล่ตีไปเรื่อยๆตอนแรกที่มาพระราม2เนี่ยก็ตั้งใจมาตกปลาแล้วก็มาดูลิงด้วยนะสรุปแม่งไม่มีทั้งปลาไม่มีทั้งลิงเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็ลองไปที่หมายใต้สะพานที่อยู่ตรงข้ามนะเอ้ยปรากฏว่าผมเจอลิงครับทุกคนแต่ว่าไม่เจอปลานะนี่แต่ผมซูมให้ดูครับทุกคนนี่ลิงมันอยู่ตรงที่ยกยอ 4-5 ตัวเลยอ้วนทุกตัวเลยครับแต่เขาบอกว่ามันดุนะคือผมมาที่เนี่ยผมยังไม่โดดไปช่อนกัดเลยตั้งแต่กูมาเนี่ยไม่มีตึกไม่มีตักเลยครับแม่ง3คนแม่งมีกัดอยู่คนเดียวคือเซ็งมากตอนนั้นคือมึงดูสภาพกูดิกูแทบจะไม่อยากตีแล้วอะกูนั่งนิ่งๆแล้วอะทุกคนบาสมันก็ยังมีแรงตีนะแต่ว่ามันมีช็อตหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายนะโกบาสมันลอดไปตีใต้สะพานแม่งเกือบโดนลิง